裁くのは俺のスタンドだ。
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมหยิบเกมเก่ามาเล่นอีกเกมหนึ่งนะฮะ อันนี้นะฮะเป็นเกม JoJo Kimyou na Boken หรือโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะครับ จะเป็นของค่าย Capcom นะครับ แล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ PS1 หรือ PlayStation 1 นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะฮะ เป็นเกม arcade หรือตู้เกมมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดัดแปลงลงเครื่องเพย์ในยุคนั้นนะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยของเวอร์ชัน Play เนี่ยมันจะมีเล่นมินิเกมครับกับตัว Pocket Station นะครับ Pocket Station เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรในยุคนั้นพวกดิจิมอนน่ะคล้ายๆอ่ะนะครับ สมัยนั้นผมก็บ้าๆแหละก็ซื้อมาเล่นนะครับเนี่ยมันก็ถอดออกมาแล้วก็เหมือนแบบเป็นมินิเกมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่านี้ไม่มีฐานนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ครับก็จะมีคู่มือนะครับค่อนข้างที่จะเก่าโคตรเก่าอ่ะ <laughs> หลายปีแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็จะมีบอกวิธีการเล่น gameplay ต่างๆนะครับเป็นเกม fighting ต่อสู้แบบพวก Street Fighter นะครับเนี่ยฮะ ในเวอร์ชัน Play เนี่ยมันจะมีพวกStory Mode ด้วยนะฮะ ก็เล่นแบบตามมังงะเลยนะฮะในยุคนั้นนะครับ นี่ฮะ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นเกมนะครับก็จะเป็นหน้าปก แน่นอนครับก็คือพระเอกของเราคูโจโจทาโร่นะโอลาโอลาโอลานะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่น gameplay กันนะครับ
裁くのは俺のスタンドだ。
ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะฮะนี่ฮะก็จะมีภาพโจทาโร่ยืนแอคท่าอยู่นะฮะโอเคกดวงกลม โหลดไหมไม่โหลดครับเพราะว่า save น่าจะไม่มีนะโอเคครับอันนี้ก็จะมีเนี่ยฮะ Story Mode Arcade vs Training แล้วก็ JoJo Pocket ก็จะเป็น Pocket Station ที่ผมบอกไว้นะครับส่วนอะไรเอ่ยพวกนี้เนี่ยต้องจบก่อนมั้งนะฮะถ้าจะไม่คือต้องเล่นให้จบก่อนแล้วก็จะปลดล็อกได้นะฮะ โอเคเราก็ Arcade นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาหน้าจอเลือกตัวละครนะครับเนี่ยมันก็คล้ายๆเป็นปกหนังสือมังงะนะฮะ ก็จะมีกี่ตัวเนี่ยผมก็จำไม่ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ตัวนะครับแต่น่าจะมีพวกตัวลับอยู่อะนะฮะมันจะมีจำได้ว่าจะมีคาเคียวอิน2แบบมั้งคาเคียวอินที่ตอนช่วงเหตุการณ์หลังอะที่ว่าใส่แว่นตาดำอะนะฮะ โอเคโปนาเลฟก็มี2ร่างอ๋ออันนี้มีเลยโอเคร่างที่ว่าถือดาบที่ว่าติด stand ของไอตัวเนี้ยเนี่ย โอเคไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะเอาใครดีวะ เอาเป็น โจทาโร่ก็แล้วกัน
おい。
空条承太郎は
เอ๊ะมันตามเนื้อเรื่องเหรอ
自分に悪霊が取り付いていると言い、
จำไม่ได้ละ
自ら留置所の中にいた。
โอเคก็เนี่ยตามเหตุการณ์เนื้อโจทาโร่ติดคุกอยู่นะฮะ
俺の後ろに誰かいる。
แล้วก็สู้กับอับดุลจริงด้วยครับแต่ว่าอันนี้เล่น arcade นะ แต่สงสัยมันก็ตามเนื้อเรื่องมั้ง โอเคนะใครที่เล่น Street Fighter มาก็โอเคละมั้งเฮ้ย แป๊บหนึ่งลองปุ่มก่อนอับดุลใจเย็นอ๋อเนี่ยกดกากบาทเรียก stand ตามพัฒนา แล้วก็ชกรัวๆครับโอลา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  นี่ฮะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยอะไรอะโอ้โห นี่ กดมั่วฮะเกม fighting เป็นอย่างเดียวคือกดมั่ว โอเค นี่เอา stand ออกมานี่ ถ้า stand หมดพลัง stand หมดเราก็ระวังนะ นี่ โอเค มั่วเก่งครับผมอะเกม fighting เล่นไม่เป็นหรอก นี่ อ๋อ <laughs> โอเคยังพอจำได้ครับ นี่โดนโดนโดนอยู่ เนี่ยเป็นอยู่ท่าเดียวเนี่ยแหละ <laughs> โอเคก็กดแบบStreet Fighter กดอาบูเกตอาบูเกตอะไรเงี้ยนะฮาโดเคนอะไรเงี้ยนะ โอเค นี่ฮะยืนแอน มาคาเทลอินสู้กันในห้องพยาบาลครับ นี่ combo ไป อุ้ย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  เอาเฮ้ย เดี๋ยวมา อ๋อโดนมันจับได้ อุ้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวขอเข้าใกล้ๆแล้ว combo โอลาโอลาหน่อยดิ มาโดน ฮ่าฮ่าฮ่ายังมั่วได้อยู่ครับผมอะนะยกสอง อัดก่อนได้เปรียบอัดก่อนได้เปรียบ นี่40ก็40ฮิตอะ โอลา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 เนี่ยเป็นอยู่ท่าเดียวโอลาโอลาเฮ้ยโดนคืน อุ้ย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  ชกจน stand มันแตกอะ เห็นฮะ stand มันชาร์จไม่ทันนะของคาเชลอิน เฮ้ยโอโทไม่ได้จบฉากสวย นะ โอเคก็ยังชนะอยู่นี่
おめえは俺を怒らせた。
มึงทำให้กูโกรธ โอเคครับฉาก3นะครับสู้กับไอตัวที่ว่ามันอะไรที่ว่ามันใช้ตุ๊กตาป่ะตุ๊กตา โอเค ใส่ก่อนได้เปรียบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะมาเด้มาเด้เฮ้ย อุ้ยอะไรอะโอ้โห รถเยอะเหมือนกันเกือบครึ่งหลอด เอาคืน ไม่ได้เราไม่ได้เข้าไปคอมโบเขา โอเคจะตายแล้วผมอะ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว หลบเหรอ โอ้ย โดนตีชิดมุมเอาดิเอาดิ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนี่ไงชกหน้าแหกเลย
Make up mind.
โอเค โอ้ย มาเข้ามาเข้ามา โอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยโดนโอ้โห แสบเหมือนกันฮะเกมนี้ นี่ไง ชนะอีกแล้วครับโอเคครับผมก็มารีวิวสั้นๆเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเกมนี้เนี่ยสมัยก่อนผมก็โดดเรียนไปเล่นกับเพื่อนอยู่นะ <laughs> ตามร้านเกมนะทั้งเวอร์ชันตู้เกมแล้วก็เกมเพลย์เนี่ยแหละนะฮะถามว่าสนุกไหมก็สนุกอยู่สมัยนั้นนะฮะสนุกอยู่อ่านมังงะแล้วก็ชอบเลยอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย